กู้ผิวแห้งหลังคลอด จากผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ยกลายเป็นแห้งมากกว่าเดิม ลอกเป็นขุยจนเห็นชัดแบบนี้เลย แพ้กู้จนผิวกลับมาดีขึ้นแบบนี้ได้ แพ้ใช้สกินแคร์อะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง คือตอนท้องอ่ะแพ้ก็ไม่กล้าใช้สกินแคร์อะไรเท่าไหร่ พอลูกคลอดนี่ยิ่งแล้วใหญ่เพราะเราชอบกอดหอมลูก กลัวว่าอะไรที่ทาลงผิวอ่ะจะไปโดนลูกหรือเปล่า ก็เลยทาบ้างไม่ทาบ้างนะจนผิวแห้งแบบนี้เลยทุกคน พอกลับมาเริ่มใช้สกินแคร์เนี่ยก็รู้สึกว่าผิวมันไม่ได้กลับมาชุ่มชื้นเหมือนแต่ก่อน มันยังสากๆแล้วก็หยาบๆอยู่ลูบไปแล้วคือรู้สึกเลยว่าผิวแห้งกร้านมากๆ เลยคิดว่าผิวเราเนี่ยน่าจะไม่แข็งแรงแล้ว เลยอยากเริ่มจากฟื้นฟูปราการผิวก่อนเลย ซึ่งสกินแคร์ที่เด้งเข้ามาในหัวแพรเลยก็คือเซรั่ม brikk ตัวนี้เลย เป็นมอยเจอไรเซอร์เสริมปราการผิวแข็งแรง จากแบรนด์ของพี่โดนัทซึ่งแพรก็ตามพี่เขาอยู่แล้ว แล้วก็ใช้สกินแคร์ของเขาหลายตัวนะ ทั้งโฟมล้างหน้า ทั้งตัวลดสิวอุดตัน ตั้งแต่packaging แรก ๆ เลย ดีทุกตัว ตัว brikk เนี่ยเขาจะเป็นเนื้อเซรั่มใส ๆ แบบนี้ ที่เขาชื่อ brick คือเปรียบว่าเซลล์ผิวเราก็คืออิฐไขมันในชั้นผิวก็คือปูน เป็นสองส่วนสำคัญที่ช่วยฟื้นฟูผิว ให้แข็งแรงชุ่มชื้น ภาพของผิวแข็งแรง เซลล์ผิวจะเรียงตัวเป็นชั้นๆ เหมือนอิฐแบบนี้ แล้วก็ยึดไว้ด้วยปูนหรือว่าไขมัน ช่วยกันน้ำเนี่ยไม่ให้ระเหยออกจากผิว และป้องกันสิ่งรบกวนจากภายนอกด้วย ส่วนอันนี้เนี่ยคือผิวไม่แข็งแรงแพ้ง่ายก็จะเหมือนอิฐหลุดปูนแตกร้าวแบบนี้เลยกักเก็บน้ำในผิวไม่ได้ แล้วก็จะแพ้ง่ายระคายเคืองบ่อยด้วย แล้วที่แพรดูสารสกัดมานะ brikk อ่ะเขาจะเน้นสารสกัดที่ 1 บิวโครงสร้างผิวให้กลับมาสมบูรณ์จากภายในเลย ไม่ใช่แค่เติมน้ำฉ่ำๆแป๊บเดียว มีลิพิดแล้วก็ NFF ไขมันในชั้นผิวที่ให้มาในสัดส่วน Golden Ratio กับสารให้ความชุ่มชื้นผิวตามธรรมชาติ ช่วยดูดน้ำเนี่ยมาเก็บไว้ในผิวเรา มีพรีไบโอติกโพสไบโอติกที่ช่วยเติมอาหารให้จุลินทรีย์ดี เพื่อสร้างสมดุลให้ระบบนิเวศผิวเรา 2. ป้องกันผิวจากสิ่งภายนอก ไม่ให้ผิวถูกรบกวน มี antioxidant ชั้นเลิศ ที่ช่วยกระตุ้นระบบ autophagy ซึ่งเป็นระบบรีไซเคิลเซลล์ผิวเสีย ให้ซ่อมแซมตัวเอง ช่วยให้ผิวดูสดใส แล้วก็อ่อนเยาว์ลง มีสารสกัด anti pollution เวลาไปเจอมลภาวะ เขาจะเป็นฟิล์มที่ทำหน้าที่เหมือนเป็น second skin กันผิวเราแล้วก็ลดการเกาะติดของฝุ่นหรือมลภาวะต่างๆ 3. ก็คือกลุ่มปลอบประโลมผิว ช่วยลดผิวไม่สบาย แสบแดงคันระคายเคือง แล้วก็กลุ่มเติมความชุ่มชื้น ใส่มาให้แบบจัดเต็มจริงๆ แพรดูแล้วตัวนี้สารสกัดเขาครอบคลุม ครบแบบเอาอยู่จริงๆ แล้วดูรีวิวมาคนใช้เยอะมาก ช่วยเรื่องผิวแข็งแรงดีมากๆ ที่สำคัญคืออ่อนโยนกับผิวแน่นอน ให้นมลูกอยู่ก็ใช้ได้ ก็เลยเอาเป็นตัวนี้แหละ แพรใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอน บางทีเนี่ยก็จะใช้ระหว่างวันด้วย ถ้าผิวรู้สึกแห้งมาก แพรก็จะทาเพิ่มลงไปอีกนะ ซึ่งเนื้อเขาเบามากๆทุกคนไม่รบกวนผิวเลย ซึมไวไม่เหนอะผิว แค่1อาทิตย์ก็รู้สึกแล้วว่าผิวเนี่ยไม่แห้งตึงเหมือนแต่ก่อน หลังล้างหน้าผิวก็ไม่แสบ จากที่แห้งลอกเป็นขุยแบบนี้ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพผิวครบ 1 เดือนแพรจะใส่รูปให้ดูนะว่าก่อนใช้ 1 เดือนเป็นยังไง สรุปเซรั่มตัวนี้นะเหมาะกับผิวอ่อนแอ แห้งมากลอกเป็นขุย ผิวแพ้ง่ายหลังคลอดแบบแพร แล้วก็มีปัญหาผิวนู่นนี่นั่นอยู่เรื่อยๆ บางทีนะเราแค่เริ่มจากเสริมปราการผิวให้แข็งแรง ปัญหาผิวก็ลดลงง่ายๆเลย เป็นเซรั่มที่แก้ปัญหาผิวพังเนี่ยจากต้นเหตุเลยนะ แล้วแพรชอบผิวตอนนี้มากคือผิวมันนุ่ม แต่งหน้าก็ติดทนขึ้น เหมือนเขาไม่ได้แค่เติมน้ำให้ผิว แต่ช่วยฟื้นฟูยันโครงสร้างผิว ปกป้องผิว ปลอบประโลมผิวจบในตัวเดียวเลยทุกคน แล้วอ่อนโยนมากๆ ช่วงที่แพรให้นมลูกเนี่ยแพรเลือกใช้สกินแคร์มากๆเลย แล้วตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่แพรมั่นใจว่าอ่อนโยนจริงๆ ใช้ไป 1 เดือนคือรู้เรื่องเลย ผิวกลับมาชุ่มชื้นใสแข็งแรงแบบรู้สึกได้ ใครที่ผิวอ่อนแอเนี่ยต้องลองเลยนะ เดี๋ยวแพรจะแปะพิกัดไว้ให้ที่แคปชั่นนะทุกคน